ในวันที่ หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ปีใหม่อีกไม่กี่วันที่จะถึง อย่างที่เรารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าทางรัฐบาลมาเลเซียได้ออกมาประกาศว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเลเซียต่อไปนี้จะต้องมีการลงทะเบียน เอ็ม ดี เอ ซี คือ Malaysia Digital Arrival Card ก็คือนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะต้องเดินทางที่ต้องการจะเดินทางเข้ามาเลเซียต่อไปนี้ ทุกคนจะต้องทำการลงทะเบียนกรอกข้อมูล การเดินทางข้อมูลส่วนตัว ก่อนการเดินทางเข้ามาเลเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปลงไปแล้ว ถึงวิธีการลงทะเบียนรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการลงทะเบียนว่ามีอะไรบ้าง วันนี้จะมาอัปเดตใหม่เกี่ยวกับ การเดินทางเข้ามาเลเซียว่ามีใครบ้างที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลดังกล่าว ก็คือทาง Jabatan Immigration Malaysia ได้ออกมาประกาศว่าจะมี เจ็ด ประเภทบุคคลที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูล ไม่ต้องลงทะเบียน ก่อนที่จะเข้ามาเลเซีย ซึ่งข้อมูลนี้ทาง Jabatan Immigration Malaysia ได้ออกมาประกาศเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ว่ามี เจ็ด ประเภทบุคคลที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซีย ซึ่งจะมีใครบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือคนที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซียแบบใหม่นั้น ก็คือเฉพาะคนสิงคโปร์เท่านั้น ก็คือใครที่รู้ตัวว่าเป็นประชาชน จากประเทศสิงคโปร์ก็จะได้รับข้อยกเว้น ว่าไม่ต้องกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซียแบบใหม่ อย่างที่ได้ประกาศก่อนหน้านี้สำหรับข้อที่สอง คนที่จะได้รับการยกเว้นการเดินทางเข้ามาเลเซียแบบใหม่และไม่ต้อง อาทำการลงทะเบียนก็คือ Pemegang Pasport Diplomatik dan Rasmi คนนี้คือใคร คนนี้ก็คือคนที่มีพาสปอร์ตทางการทูตและข้าราชการที่เกี่ยวกับการทูตทั้งหลาย บุคคลเหล่านี้ก็จะได้รับข้อยกเว้นว่าไม่จำเป็นจะต้อง กรอกข้อมูลและก็ลงทะเบียนเข้ามาเลเซีย ข้อที่สามก็คือ Pemastautin Tetap Malaysia dan Pemegang Pas Jangka Panjang Malaysia ข้อที่สามคือใคร ข้อที่สามก็คือคนที่มีวีซ่าต่างๆ วีซ่าในที่นี้เป็นใครบ้าง หนึ่ง คือคนที่แต่งงานกับคนมาเลเซีย ก็คือใครที่แต่งงานแล้วก็ได้ทำวีซ่าแต่งงานเรียบร้อย ก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซีย แต่สำหรับใครที่แต่งงานใหม่แต่ยังไม่ได้ทำวีซ่า ก็ยังจำเป็นจะต้องลงทะเบียน อาร์ เอ็ม ดี เอ ซี แล้วก็คนที่มีวีซ่าทำงาน โดยปกติแล้ว การเข้ามาทำงานในประเทศมาเลเซีย แบบถูกกฎหมาย แต่ละองค์กรของแต่ละแขนงสาขาอาชีพต่างๆนั้น องค์กรเหล่านั้นจะออกวีซ่าให้ กับ พนักงานของเขา ใครที่รู้ตัวว่าทำงานมาเลเซียแบบถูกกฎหมายแล้วก็มีวีซ่าทำงาน ก็จะได้รับข้อยกเว้นว่าไม่ต้องกรอกข้อมูลลงทะเบียนการเข้ามาเลเซียแบบใหม่สำหรับ วีซ่าต่อไปก็จะเป็นวีซ่า Pas Pelajar Pas Pelajar คืออะไร Pas Pelajar ก็คือวีซ่าสำหรับนักเรียนนักศึกษา ใครที่มีลูกหลานกำลังศึกษาอยู่ในประเทศมาเลเซีย และก็มีวีซ่านักเรียนนักศึกษาก็ไม่จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องลงทะเบียนกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซีย และก็ต่อไปเป็นวีซ่าแบบ ติดตาม ใครที่รู้ตัวว่าสามารถทำวีซ่าติดตามให้กับบุคคลในครอบครัวได้ สามารถทำวีซ่าติดตามให้กับลูก ให้กับภรรยา ให้กับพ่อ ให้กับแม่ บุคคลเหล่านี้ก็จะได้รับข้อยกเว้นที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อที่สี่และข้อที่ห้า อันนี้เกี่ยวกับประชาชนจากประเทศบรูไนที่จะได้รับข้อยกเว้นไม่ต้องกรอกข้อมูลลงทะเบียนเข้ามาเลเซีย ซึ่งผมจะไม่อธิบายเยอะตรงนี้ เดี๋ยวคลิปจะยาว เพราะพวกเราที่เป็นคนไทยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วกับข้อนี้ เราไปดูข้อที่หกกันเลยว่าใครที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลลงทะเบียนได้รับข้อยกเว้นการเข้ามาเลเซีย อันนี้เกี่ยวกับคนไทยโดยตรง ก็คือ Pemegang Pas Padan Thailand อะไรคือ Pemegang Pas Sempadan Thailand ก็คือคนที่มี Border Pass หรือบางคนเรียกว่าพาสปอร์ตเล็ก หรือบางคนเรียกว่าใบผ่านแดน ใครที่รู้ตัวว่ามีใบผ่านแดน มี Border Pass หรือมีพาสปอร์ตเล็กจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ บุคคลเหล่านี้ก็จะได้รับข้อยกเว้นที่จะไม่ต้องลงทะเบียนกรอกข้อมูลการเดินทางเข้ามาเลเซียแบบใหม่ เพราะใบผ่านแดนโดยปกติแล้ว เขาจะจำกัดระยะทางการเดินทางเข้ามาเลเซีย ถ้าผมจำไม่ผิดก็แค่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นสำหรับคนที่มีใบผ่านแดน ซึ่งบุคคลที่มีใบผ่านแดนก็จะได้รับข้อยกเว้นที่จะไม่ต้องลงทะเบียนกรอกข้อมูล และสำหรับข้อสุดท้าย อันนี้เฉพาะคนอินโดนีเซียเป็นพาสปอร์ตเล็กหรือใบผ่านแดนด้วยเหมือนกัน ก็คือคนที่เป็นคนอินโดนีเซียก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอก ก็จะได้รับข้อยกเว้นตรงนี้ด้วยเหมือนกัน สรุปก็คือสำหรับคนไทย ก็จะเข้าข่ายแค่สองข้อด้วยกันเท่านั้น ก็คือข้อที่สามสำหรับคนที่มีวีซ่า ต่างๆที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าแต่งงาน วีซ่าทำงาน วีซ่า นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ วีซ่าติดตาม บุคคลเหล่านี้ก็จะได้รับข้อยกเว้น และก็ สำหรับคนไทยที่เกี่ยวข้อง ใน ในเจ็ดข้อที่กล่าวมาก็คือคนที่มีใบผ่านแดนหรือ Border Pass ก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลลงทะเบียนเข้ามาเลเซียด้วยเหมือนกัน หลายคน กำลังสงสัยว่า ถ้าเรา ต้องการจะพาลูกหลาน หรือพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเลเซียแต่บุคคลเหล่านั้น ไม่ได้มี โทรศัพท์ จะทำอย่างไร ก็คือตามที่ผมได้ดูคลิป จากเจ้าหน้าที่ ตม.มาเลเซียเขาบอกว่าถึงแม้จะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวและก็มีอีเมลเดียวเราก็สามารถที่จะช่วยลงทะเบียน ให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือลูกหลานของเราที่จะเดินทางเข้ามาเข้ามาด้วยกันกับเราได้ด้วยเหมือนกันก็คือใช้อีเมลเดียวโทรศัพท์เดียว แต่จะต้อง กรอกทีละคน ใส่ข้อมูลของบุคคลนั้นๆให้ถูกต้องตามพาสปอร์ตทีละคน แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะส่งไปที่อีเมลแล้วเราก็สามารถที่จะ แคปหน้าจอเก็บไว้เพื่อเป็นการง่ายเราสามารถที่จะ แคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็ไปที่ร้านให้เขาปริ้นออกมาเวลาเดินทางเข้ามาเลเซียเราก็สามารถที่จะให้แต่ละคนที่จะเดินทางเข้า ถือไว้เป็นของตัวเองอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตใหม่จาก ตม.มาเลเซียที่เป็นบุคคลเจ็ดประเภทที่จะไม่ต้องกรอกข้อมูลเดินทางเข้ามาเลเซีย สำหรับใครที่ไม่ได้เข้าข่ายในเจ็ดข้อนี้ทุกคนก็จะต้องทำการกรอกข้อมูลลงทะเบียนก่อนเข้ามาเลเซีย สามารถทำได้ก่อนสามวัน ซึ่งวิธีการ และก็วิธีกรอกต่างๆผมได้ลงไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนสามารถที่จะย้อนไปดูได้ และย้ำนะว่าการกรอก และก็การลงทะเบียน ฟรีทั้งหมดไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้น อย่าไปหลงเชื่อว่าหากมีใครมาบอกว่าจะช่วยลงทะเบียนให้แล้วก็ จะต้องเสียตังค์กี่บาทกี่บาทตามที่เขาต้องการ ไม่จำเป็นครับผม คือทุกคนสามารถที่จะกรอกได้เองเพราะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายสามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ได้เลย ฟรีทั้งหมด ไม่ได้ยากเลยย้อนไปดูคลิปกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกทีวิธีการกรอกข้อมูลทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถาม เล่าเรื่องราวของแต่ละคนได้ในช่องคอมเมนต์แล้วก็ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ กดแชร์ ให้คนอื่นที่ยังไม่ได้รู้ข้อมูลและต้องการเดินทางเข้ามาเลเซียได้รู้ข้อมูลเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดและก็มากรอกใหม่หน้าด่านซึ่งมันเสียเวลาในการเดินทางของเราก็ขอให้ทุกคนเดินทางเข้ามาเลเซียและก็เที่ยวอย่างสนุกเที่ยวอย่างปลอดภัยขอบคุณทุกคนที่รับชม